And protect that sensational head of yours.
ตรงนี้ก็เป็นวิดีทัศน์ที่อธิบายให้ฟังนะคะ นี้เหมียวก็จะ
Ah, look at that.
พาเข้าดูโดยเร็วนะคะ ไม่ไม่ถึงขนาดจะอธิบายทุกห้องเพราะว่า หลายท่านก็คงไม่ได้สนใจแบบที่ที่เหมียวสนใจนะคะ อันนี้ก็มีโชว์ให้เห็นนะคะว่าที่คนที่ทำงานแลบในฟอสซิลเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะโครงกระดูกต่างๆ
Mom, I'm leaving this hoodie.
เขาก็จะมี security guard ทุกอ่าทุก corner นะคะ ทีนี้เราเข้ามา เขาให้ดูว่าอ่าประวัติศาสตร์ของชนชาติเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราจากเคนยาหนึ่งเก้าหกหกนะคะ ปีหนึ่งเก้าหกหก ในการขุดซากดึกดำบรรพ์หรือว่าเขาเจออะไรบ้างในการในการขุดนะคะ อันนี้คือสมบัติที่ขุดเจอ ที่เขาฝังไว้ในใต้ดินนะคะ ของ African Journey นะคะ อันนี้อยู่ที่ทวีปแอฟริกาค่ะนะคะว่าเผ่าพันธุ์ในแอฟริกา น่ากลัวเนาะ <laughs> เอาฟางมาสุมหัว แล้วก็นี่นะคะ มนต์ดำต่างๆ ความเชื่อของคนแอฟริกานะคะอันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้ที่ ที่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือซุ้มนี้คือช่วยทำให้คนมีความสุขขึ้นนะคะ ความเชื่ออย่างนั้นค่ะ อันนี้ที่นั่งโต๊ะเก้าอี้นะคะ
Somali women sing songs to their camels,
อัน นี้เราก็
apologizing for burdening them with their home and thanking them for carrying it safely to the new camp.
มาที่
They also sing directly to their camel,
อันนี้
praising it for its strength and asking
campsite ข้างในนะคะ ว่าเขาเป็นแบบไหน อันนี้ความร่ำรวยของคนแอฟริกันนะคะ นี่เราก็มาที่มัมมี่ที่อียิปต์นะคะ อันนี้เป็น African History Voice ค่ะ สู่เสียงเพลงนะคะ อันนี้ไปที่กาน่ามั่งนะคะ ค่ะพิพิธภัณฑ์ของกาน่าเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็เป็น อ่า เข้าไปสู่ท้องทะเลบ้างนะคะ Ocean ก็ห้องนี้ก็จัดแสดงที่เกี่ยวกับชีวิตของสัตว์ทะเลทั้งหมดค่ะ Sea Monster นะคะ มีโครงกระดูกให้ดู นี้เป็นภาพโครงกระดูกที่ติดขยะอะค่ะ ติดพวก เอ่อ ขยะที่เจอในทางทะเลนะคะ นี่เขาก็ใช้วัสดุรีไซเคิลมาตกแต่งประดับนะคะ อันนี้เป็น engineer ที่ เอ่อ ทำเครื่องเครื่องนี้ค่ะ ที่จะเป็นเหมือนกับเรือใต้น้ำอะค่ะ เฮ้ อันนี้ปลาตัว ตัวนี้ grouper นะคะ ที่อยู่ใต้ทะเล เอาขึ้นมา ก็ Human Origin Mammoth อ่า เป็นอุโมงค์เดินเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็จะบอกค่ะว่า อันนี้ Homo neanderthalensis นะคะ ต่อมาก็เป็นชื่อนี้ค่ะ อันนี้บรรพบุรุษของเรานะคะเนี่ย Homo erectus หน้าตาน่าเกลียดน่าดูเลย อันนี้เราพัฒนาการมาจากคุณวานรนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็นบอกว่าเราพัฒนาการมาจากไหนค่ะ พอประมาณนี้นะคะ จากหัวกะโหลกเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ จนมาเป็นหัวกะโหลกของเราในปัจจุบันนี้ค่ะ เขาก็จะมีให้กด แล้วก็ เราเดินจากเดินยังไง จนมาเป็นเดินสองเท้านะคะ อันนี้โครงกระดูกจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะหัวกะโหลกใหญ่ขึ้น แล้วจากนั้นก็มีการพัฒนานะคะ สมองเราก็จะใหญ่ขึ้น อันนี้เราก็มี ปฏิสัมพันธ์กันเป็นสังคมของเรานะคะ เรามีการพัฒนามาแบบไหน อันนี้ก็ตรงนี้เป็นหัวกะโหลกของดึกดำบรรพ์เลยค่ะ ว่าเริ่มจากกะโหลกอันเท่านี้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นเท่านี้ เปลี่ยนแปลงมาเป็นอย่างนี้ หกพัน ปี อันนี้จากสายเหล่าพันธุ์เลยนะคะ ทั่วโลก เป็นโฮโมเซเปียน ปัจจุบันคือเราเป็นโฮโมเซเปียนนะคะ นี่ก็อีกกะโหลกหนึ่ง ก็เข้ากับบรรยากาศโครงกระดูกนะคะ นี่เราอยู่ห้องกระดูก ก็เท่านี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ก็ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวให้ได้นะคะ มีอะไรที่ให้ความรู้มากมากจริงๆ ขอบคุณมากค่ะ จากช่องเหมียว The Movie ในอเมริกานะคะ กด subscribe เป็นแฟนเพจกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ